สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้ลุงเกษตรอยู่ที่สวนเกษตรพันไม้ครับอยู่ในซอยสะอิดสามสิบสองนะครับหมู่ที่แปดตำบลสะอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ตรงนี้ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับ และนอกจากนั้นยังเป็นจุดเรียนรู้ในด้านของการทำการเกษตรแบบผสมผสานและ เกษตรพอเพียงครับนะฮะ วันนี้นะครับอีกหนึ่งภารกิจที่ลุงเกษตรจะนำเสนอนั่นก็คือเรื่องของการใช้สาร ป้องกัน กำจัดและไล่แมลงทางชีวพันธุ์ครับ ความหมายของคำว่าชีวพันธุ์หมายถึงว่าเป็นสารซึ่งเราทำขึ้นมาเองจากสารธรรมชาติครับ นะฮะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้นะครับผู้ใช้และโดยเฉพาะ เป็นในการท่านที่จะทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยตรงนี้ต้องแนะนำเลยครับหรือท่านที่ต้องการปลูกผักไว้กินเองนะครับภายในบ้านนะครับต้องการจะปลูกผักไว้กินเองครับบริโภคเองโดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงว่ากันง่ายๆไม่ใช้ยาฆ่าแมลงครับตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับตรงนี้ลุงเกษตรก็อยู่ใกล้ๆนะครับก็เตรียมที่จะ ผสมใช้ฉีดนะครับเราก็จะฉีดช่วงเย็นนะครับเป็นการป้องกันและไล่นะฮะ ตรงนี้นะครับส่วนขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับลุงเกษตรจะเตรียมการที่จะ ทำการ ทำสารไล่แมลงอย่างง่ายนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่หน้าเตานะฮะ ในการทำสารไล่แมลงอย่างง่ายแล้วก็เป็น สารไล่แมลงที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนั่นคือเราจะใช้ยาเส้นนะฮะเนี่ยยาเส้นนะครับเนี่ย ซื้อมาอีแปะหนึ่งเขาเรียกกันอีแปะหนึ่งหรือปึกนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พริกแห้งหรือพริกป่นนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่มีพริกป่นก็พริกแห้งมาตำนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เตรียมน้ำนะครับใส่หม้อนะครับเตรียมน้ำใส่หม้อนะครับประมาณอยู่ที่ น้ำสองลิตรนะครับประมาณอยู่ที่สองลิตรนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ วัตถุดิบตรงนี้นะครับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะฮะตรงนี้นะครับใส่ลงไปในหม้อนะครับ ก็เราเตรียมน้ำไว้แล้วสองลิตรนะครับที่เราจะใส่ไปนั่นก็คือนะฮะยาเส้นใส่ไปเลยครับ ยาเส้นทั้งห่อนะครับ ห่อหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วย พริกป่นนะครับพริกป่นนะครับหรือพริกแห้งที่ตำแล้วประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับตรงนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ เราก็ทำการ คนนะครับ ทำการคนครับนี่ฮะ คนให้เข้ากันครับให้ให้ตัวยาเส้นนะครับ อ่าผสมกับพริกป่นนะครับให้เข้ากับน้ำนะครับคนไปนะฮะ เอาละครับเมื่อคนเสร็จนะครับเราก็ทำการปิดฝานะครับปิดฝานะครับ ครับเราก็ต้มจนเดือดนะครับ นี่ฮะ อ่าเดือดพุ่งแล้วนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการปิดแก๊สนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการเตรียม สารไล่แมลงนะครับทำกันง่ายๆครับ หลังจากเราปิดแก๊สแล้วนะครับเราก็ น เอ่อ ยาเราเรียกว่าสารไล่แมลงครับที่เราต้มแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ในอับนะฮะในอับพลาสติกนะครับ ที่ทนความร้อนสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เทลงไปเลยครับ เทลงไปฮะ เก็บไว้ครับ เอาละครับเนี่ยเนี่ย นะฮะ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา อันนี้ก็พร้อมที่จะใช้ครับ ตอนจะใช้เราก็ต้องใช้ตอนเย็นนะครับ ให้มันเย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ได้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าใช้อย่างไรครับ ครับและนี่คือขั้นตอนในการผสมใช้นะครับ ในการผสมใช้ อันนี้ก็คือ เอ่อยาเส้นนะครับ แล้วก็พริกป่นหรือพริกแห้งต้มกับน้ำสองลิตรนะครับ หลังจากเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็เก็บใส่อับใส่ที่มีฝาปิดได้เลยฮะตรงนี้นะฮะในการใช้นะครับเราจะใช้เทียบกับน้ำเป็นลิตรนะครับ ตรงนี้ลุงเกษตรก็มีตัวฟอกกี้ฉีดน้ำใส่น้ำได้ประมาณสองลิตร โดยหลักการแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำอยู่ที่ประมาณสองลิตร หรือหนึ่งลิตร แล้วแต่ท่านจะมีฟอกกี้ขนาดเท่าไหร่นะฮะถ้าหนึ่งลิตรเราก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แต่ถ้าสองลิตรตรงนี้นะครับสองลิตรก็ใช้สองช้อนโต๊ะนี่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ ในการ ก่อนจะใช้นะครับเราก็คนก่อนนะครับ นี่คนก่อนนะครับ นะฮะ นี่คนก่อนพอคนเสร็จนะครับ เราก็ตักนะครับ สองช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ ตอนเทลงไปใน ตัวฟอกกี้หรือที่ฉีดนะครับ เราต้องต้องมีที่กรองนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือที่กรองนะครับ แผ่นกรองตัวกรองครับ เพื่อไม่ให้เศษมันตกลงไปดีจะไปทำให้หัวฉีดอุดตันนะครับเนี่ยเราก็เทลงไปครับ เนี่ย นะครับ เทลงไปนะฮะ นะครับ ส่วนต่อไปที่เป็นเทคนิคก็คือเราจะใส่น้ำยาล้างจานซันไลต์ไปด้วยประมาณอยู่ที่ หนึ่งช้อนชานะครับ เพื่อให้จับใบนะครับ เพื่อให้จับใบลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปครับ นี่ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ต้องการปิดฝานะครับฟอกกี้แล้วก็เขย่าแล้วก็เอาไปฉีดใช้ได้เลยครับ แนะนำนะครับ ให้ฉีดตอนเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ สามวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับสามวันฉีดครั้งหนึ่งนี่คือการใช้สารและป้องกันกำจัดไล่แมลงทางชีวพันธุ์นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่สารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนผสมหลักก็คือยาเส้นนะครับ ยาเส้นแล้วก็พริกนะฮะพริกป่นหรือพริกแห้งเรามาต้มนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยทำการ อ่าใส่ที่ฉีดนะครับก็เขย่า เขย่าลงไปครับ นี่เขย่าลงไปนี่ฮะ นี่ครับ จะเห็นว่าอย่างมะนาวต้นนี้นะครับ จะมีใบอ่อนนะครับพืชตระกูลส้มหรือมะนาวเนี่ยถือว่าช่วงใบอ่อนเป็นช่วงที่แมลงหรือหนอนหรือเพลี้ยต่างๆ ชอบมากที่สุดเพราะฉะนั้น เราจะฉีดนะครับ เป็นไม้ผลก็ดีอะไรก็ดีก็ฉีดช่วงในจุดที่เป็นใบอ่อนให้เน้นตรงนั้นนะครับ เน้นจุดที่เป็นใบอ่อนนะครับ เนี่ย น่าเดี๋ยวกันครับ อ่าอัดกันนะฮะลืมอัดกดเขย่าแล้วก็ต้องอัดด้วยนะครับ ตรงนี้อ่าอัดเรียบร้อยแล้วก็ทำการฉีดนะครับ เนี่ยฉีดในช่วงใบอ่อนครับ เนี่ยนะฮะก็พอแค่นั้นนะครับ ครับหรือจะเป็นพวกผักต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ผักกาดขาวนะครับ ซึ่งลุงเกษตรนะครับทำการปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับ เป็นโครงการเกษตรรอบบ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็มีผักกาดขาวกวางตุ้งครับปลูกใส่ตะกร้านะครับ เราเรียกว่าผักตะกร้านะครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมเราก็ฉีดได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ฉีดช่วงเย็นนะครับ เน้นฉีดช่วงเย็นนะครับนะฮะแล้วก็สามวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่เป็นอันตรายครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคแล้วก็เราเองนะครับทำการเกษตรแบบปลอดภัยเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ หรือจะเป็นผักบุ้งจีนนะครับ นี่คือผักบุ้งจีนนะครับ ปลูกใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่กระถางก็ทำการฉีดนะฮะนะฮะ ครับหรือจะเป็นกล้าผักนะครับ อันนี้คือต้นมะเขือยาวขาวนะครับลุงเกษตรทำการย้ายกล้าใส่ถุงนะครับก็ฉีดได้เลยนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ หรือจะเป็นฝรั่งเนี่ยอย่างเงี้ยฝรั่งครับ ฝรั่งไส้แดงยอดอ่อนๆนะครับ เน้นไปที่ยอดอ่อนนะครับ พวกไม้ผลเนี่ยเน้นไปที่ยอดอ่อนฉีดได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ครับในส่วนตรงนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับเพิ่งกำลัง แตกยอดอ่อนใหม่ๆกำลังโตเลยนะครับ เราก็ฉีดได้เลยนะฮะตรงนี้นะฮะ ฉีดช่วงเย็นนะครับ ขอย้ำว่าฉีดช่วงเย็นสามวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ กับการใช้สารไล่แมลงซึ่งทำจาก ยาเส้นนะครับทำจากพริกแห้งป่นนะครับ ตรงนี้นะครับทำการต้มนะครับ ใช้น้ำประมาณสองลิตรนะครับ ต้มให้เดือดและเก็บให้เย็นแล้วก็นำไปใช้นะครับ กับน้ำเปล่าสองลิตรนะครับ ใช้ ที่ ยาที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะกับน้ำยาล้างจานสไลด์อีกหนึ่งช้อนชาครับนะครับเขย่ารวมกันแล้วก็ใส่ฟอกกี้ฉีดนะครับเนี่ยฮะ ครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ควรจะใส่แว่นสักนิดหนึ่งเพราะว่า มันจะมีสารที่ทำให้เกิดความเผ็ดนั่นคือที่เราต้มพริกลงไปนะครับ มีสารแคปไซซินที่กระเด็นเข้าตาอาจจะให้แสบแสบตานะครับแสบตานะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือพริกขี้หนูสวนด่างนะครับ ก็ฉีดได้เลยนะครับ คือพืชทุกชนิดนะครับ ที่ท่านต้องการฉีดนะครับ เป็นการป้องกันหรือไล่นะฮะ อันนี้ขอย้ำว่ามันไม่ได้ฆ่านะครับ แต่ว่าจะเน้นเรื่องของการป้องกันหรือไล่นะครับ ไม่ให้มันเข้ามาทำลายรบกวนเรานะครับ พวกแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับ สูตรนี้ได้ผลดีนะครับสามวันฉีดครั้งหนึ่งและข้อสำคัญนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ท่านที่ต้องการที่จะปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับ ทำการเกษตรแบบปลอดภัยเกษตรอินทรีย์สูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฝากบอกต่อด้วยนะครับ คลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าคิดว่าดีนะครับ ฝากแชร์กดไลค์กดติดตามให้ลุงเกษตรด้วยนะครับหรือจะมาเที่ยวชมสวนเกษตรพันไม้ได้ที่ท่าอิฐนะครับ อยู่ในซอยท่าอิฐสามสิบสองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ของลุงเกษตรด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าลุงเกษตรในช่อง YouTube ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ